คุณสุภชัยพูดถึง Advance แล้วร้อยท่อไปดูกรณีของ Gulf Energy Development เอ่อสำหรับการเตรียมทำรายการ ซื้อหุ้นของโครงการ Jackson ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนร่วมนะฮะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาขนาดกำลังการผลิต หนึ่งพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับล่าสุดทางคุณยุพาพินวังวิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านการเงิน หรือว่า ซี เอฟ โอ ของ Gulf เนี่ยก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีดังกล่าวนะครับว่าจะทำรายการแล้วเสร็จภายในไตรมาสหนึ่งนี้ และที่สำคัญคือเมื่อมีการโอนหุ้นแล้ว
ครับ
Gulf จะสามารถบันทึกรับรู้รายได้เข้ามาทันที เนื่องจากว่าโครงการ Jackson ที่สหรัฐเนี่ยเป็นโครงการที่เปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์อยู่แล้ว
อืม อืมก็เห็นว่าเปิดตั้งแต่พฤษภาคมปีที่ผ่านมาแล้วนะสำหรับ JACKSON ตรงนี้นะครับแล้วก็จากตรงนี้แหละครับก็มีการประเมินนะครับว่าเมื่อมีการ ชำระค่าหุ้นและโอนหุ้นกลับเข้ามาแล้วนะมีการบันทึกรายได้นะครับก็มีการประเมินนะครับว่า ปีนี้นะครับส่วนของ GULF เองจะมีการรับรู้รายได้ตามสัดส่วนการถือหุ้นของ JACKSON ตรงนี้นะครับก็ประมาณสักเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน ล้านบาทเข้ามาเลยนะ
อืม
อ่าก็เรียกว่าจ่ายปุ๊บก็รับรายได้เข้ามาปั๊บเหมือนกันสำหรับตัวของโครงการแห่งนี้นั่นเองนะครับนะฮะ นะแล้วก็ในส่วนอีกอันหนึ่งครับที่น่าสนใจคือไตรมาสแรกของปีนี้นะฮะอย่าลืมนะครับว่าช่วงปลายมีนาคมที่ผ่านมานะครับก็จะมีเรื่องของการรับรู้รายได้เข้ามาอีกส่วนหนึ่งครับสำหรับโรงไฟฟ้าที่เรียกว่า GULF พี ดี นะฮะหรือว่าตัวของปลวกแดงนะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับก็จะมีการรับรู้เข้ามาในช่วงของประมาณสักปลายเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็ รวมกันนะฮะรวมทั้งนี้ฮะก็จะมีการรับรู้รายได้แบบเต็มปีของโครงการโรงไฟฟ้าที่เป็น ไอ พี พี
อืม
อ่าไอ้ส่วนที่เป็น จี เอส อาร์ ซี ตัวนี้นะครับ สองพันหกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เข้ามาเนี่ยแบบเต็มปีเหมือนกันนั่นเองนะครับ
อ่าก็แยกแยะให้ชัดเจนนะครับคือจี
ครับ
เอส อาร์ ซี เนี่ยก็เป็นโรงไฟฟ้าประเภท ไอ พี พี ก็คือโรงขนาดใหญ่
อ่าใช่
นะฮะเป็นโครงการแรกใน ห้าพัน เมกะวัตต์ทั้งหมดเนี่ยซึ่ง จี เอส อาร์ ซี คือ GULF ศรีราชา
อ่าใช่
อันนี้ก็ตั้งอยู่ใน นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ที่ศรีราชา สองพันหกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์เขาทยอย ซี โอ ดี มาจนครบแล้ว
อ่าใช่
จนครบทั้งหมดแล้วนะ
ครับ
อ่าแล้วก็ปีนี้จะเป็นปีแรกที่จะสามารถรับรู้ได้เต็ม สองพันหกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์ นะฮะตลอดทั้งปี
อืม
และขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ปีนี้เองก็จะเป็นจุดเริ่มต้น ของสองพันหกร้อยห้าสิบ
<laughs>
ก้อนที่สอง
อ่าใช่
ไอ พี พี ก้อนที่สอง
ครับ
นะฮะก็เป็น GULF ปลวกแดง
อืม
อันนี้ก็จะเริ่ม ซี โอ ดี หกร้อยห้าสิบ เมกะวัตต์แรกก็คือ เดือนมีนาคมเป็นต้นไป
อ๋อ
ไทม์ไลน์ก็จะทุกๆหกเดือน
อ่าอ่า
every six months ถูกไหม
ครับครับ
มีนาคมตุลาคมมีนาคมตุลาคม
อืมนะก็
อ่า สี่ เอ่อสี่ half
อ่าสี่ครับ
เอ่อสี่ half นี่มันได้อ่ะก็ครบพอดี
เอ่อ อ่าครบพอดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะครบลูปจำนวน
อ่า
สองพัน กว่าเอ่อ สองพันหกร้อยห้าสิบ เมกอันใหม่เนี่ยประมาณปลายปีหน้าก็คือตุลาปีหน้าถูกป่ะ
ตุลาหกเจ็ด
หกหกเจ็ดใช่ใช่นะครับอันนี้ก็จะสมบูรณ์แบบนะครับ
อ่า เอาละนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการสำคัญแล้วก็เป็นฟุตปรินท์
อือ
แรกของ GULF บนแผ่นดินลุงแซมนะ หนึ่งพันสองร้อย
เออแผ่นดินลุงแซม
เมกก็ถือว่าไม่เล็กนะฮะเป็นโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติ
อือหือ ครับ
GULF จะไปถือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
อ่าสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
อันนี้ก็ดูแล้วเนี่ยโครงการนี้เขาก็คาดหวังตัวของกำไร
อือหือ
จากโครงการนะปีปีหนึ่ง เจ็ดร้อยถึงพันล้านนะ
อืมนะฮะเจ็ดร้อยถึงพันล้าน
ถ้าบอกว่าโครงการ หนึ่งพันสองร้อย เมก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณสักหกร้อย เมก
อืมหกร้อยเมก
หกร้อย เมกก็กำไร ตกอยู่เมกหนึ่งนี่ก็ต่อปีประมาณสัก ล้านล้านกว่า
อ่าล้านกว่าๆต่อเมก
ต่อเมกใช่ไหมฮะอันนี้กำไรแล้วนะ
ต่อเมกนะประมาณ อ่ากำไรแล้วนะครับ
โอเคก็เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
มีทางเอเชียพลัสที่กำหนดคำแนะนำเป็นซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายห้าสิบเจ็ดบาท
อืม
ต่อหุ้นขอไปห้าสิบเจ็ดเป็นฟิลิปเอเชียพลัสให้ไว้หกสิบห้าบาทต่อหุ้น
หกสิบห้าดู upside นะฮะประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับแล้วก็ทางฟิลิปให้ไว้ที่ห้าสิบเจ็ดบาทนะฮะก็ถือว่ามี upside อยู่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์กว่าๆด้วยกันนั่นเองนะครับนะฮะ